สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับนี่วันนี้เราอยู่ที่โกดังบางนานะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะนี่ ด้านหน้านี้นะครับที่ออฟแพนกล้องไปก็คือเส้นบางนาตราดนะครับ ด้านหลังข้างหลังออฟตรงนี้นะครับก็คือนะครับในส่วนของไบเทคบางนานะมาไม่ยากนะ เดี๋ยวเราคุยกันแล้วก็ส่ง location ให้นะครับมา วันนี้มาแบบแดดร้อนๆเลยนะครับ มีคันนี้นะครับที่ออฟดูแล้วสวยนะครับสำหรับใครที่ตามหาเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 Double Cab เกียร์ธรรมดา 6 สปีดปี 2019 Z Edition นะ มาวันนี้นะครับดู สวยๆนะครับ คันนี้เลขไมล์130,000นิดๆนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าหลอดไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ เราอาจจะไปเร็วหน่อยนะครับ ในส่วนของ โลโก้นะ ตอนนี้ยังไม่ลอกโลโก้จากหน่วยงานเดิมนะครับ ก็ไม่อยากให้ติดไฟไปมากนะ อันนี้สีเดิมโรงงานเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยมีตำหนิตามการใช้งานเดี๋ยวออฟชี้ให้นะครับ ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ไปดูภายในกัน ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ สวยๆนะ ฝั่งคนขับมีตามการใช้งานนะครับ มีรอยยับรอยย่นนะครับ แต่ไม่มีรอยลุ่ยรอยฉีกขาดนะ ฝั่งนู้นกิ๊บๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 139,728 นะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับ แล้วก็ เราตรวจเช็คประวัติ นะครับ ที่ศูนย์ได้เลยเห็นไหม เขาลงชัดเจนนะ8กาลา5570นี่8กาลา570นะครับ เข้ารับการบริการครั้งเท่าไหร่ที่ไหนบ้างนะครับ เห็นไหม นะครับ ของ Toyota เลยนะนี่ นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถของออฟน่ะไมล์แท้นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ เบาะหลังนะครับ กริบแน่นๆมีพนักเท้าแขนนะครับ ที่วางแก้วน้ำนี่ ครับมุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดไม่มีขนไม่มีรุ่ยเลยนะ ภายในกันบ้างเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ คันนี้นะครับ มี แอร์ manual เนาะที่ตามหาเลยนี่ เจ้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว วิทยุนะครับ ยังเป็นวิทยุ manual มือนะครับ ต่อเชื่อมบลูทูธได้นะครับ มีแผ่น CD นะครับ รวมไปถึงช่อง AUX หรือ USB นะครับสำหรับเล่นเพลงนะ ก็อาจจะยังไม่ถึงกับขนาดเป็นจอ สัมผัสนะครับ หรือยังทัชสกรีนไม่ได้นะครับ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายควบคุมนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะ ปรับระดับ ความดังลดเสียงรวมไปถึงเปลี่ยนโหมดนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับ แล้วก็เปิดไฟตัดหมอกด้วยนะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับ คันนี้เลขไมล์ 139,728 นะครับ ถ้าฟังมันดูเหมือนเยอะนะ แต่ถ้าลูกค้า ดูจำนวนปีนะเดี๋ยวผมให้ดูสำเนาเลย สำเนานะครับ ปี 19 นะครับ ปี 19 เครื่อง 2.4 150 แรงม้าลำดับเดียว บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ปี 19 20 21 22 23 24 25 นะครับ 6 ปี 6 ปี เฉลี่ยแล้ว วิ่งปีละ 20,000 นิดๆนะครับ 20,000 นิดๆ ถือว่าปกติสำหรับการขับรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นรถของหน่วยงานด้วย และที่สำคัญนะครับ มันเข้ารับการ maintenance นะครับ ซ่อมบำรุงตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ยางจะเป็นที่ B-Quik อย่างเงี้ยนะครับ คือลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าเราได้รถไปเนี่ยไม่กรอไมล์แน่นอนนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปบัฟนะครับ แต่ว่าลูกค้าไปซื้อเต็นท์เนี่ย บางที เต็นท์อาจจะโดน กอไมล์หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีประวัติอะไรย้อนหลังให้เรานะครับ แต่ของออฟเนี่ยสามารถไปตรวจเช็คเอาเลขตัวถังเนี่ยไปตรวจเช็คกับทางศูนย์ได้เลย ซึ่งอย่างที่บอกครับเลขไมล์มันฟ้องไม่ได้ หรือว่าลูกค้ามีเจ้าหน้าที่มาตรวจรถหรือ มีผู้รู้นะครับ อาจจะช่วยพามาดูรถด้วยก็ได้นะครับออฟยินดีนะออฟยินดีเลยนะครับ ในส่วนของรถหมดสัญญาเช่าของเรานะนี่ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีอีกหลายคันนะครับ จอดอยู่ข้างหน้า คันนี้นะครับ รุ่นนี้ออฟรีวิวมีไมล์ 80,000 89,000ก็มีนะครับ ซึ่ง ออฟก็จะรีวิว คละกันไป เพียงแต่ว่า บางทีเนี่ยครับเลขไมล์เยอะแต่รถสวยน็อตไม่ขยับน็อตเดิมหมดออฟก็จะแนะนำลูกค้านะ เพราะว่าลูกค้าบางทีเจอไมล์น้อย แต่มีตำหนิเยอะน็อตขยับบ้าง แต่เราได้ไมล์น้อยนะ แต่ maintenance เราก็ต้อง เวทดูนะครับ ในส่วนของ ข้อมูลตัวรถนะ อย่างคันนี้น็อตเดิมหมดนะครับ น็อตไม่ขยับเลย ไมล์130,000ถ้าเรามองว่านับจำนวนปีอย่างที่ออฟคำนวณเมื่อกี้ มันเป็นการขับรถที่ปกตินะครับ เราก็จะแนะนำลูกค้าเลยนะครับเนี่ยครับน็อตไม่ขยับนะน็อตประตูน็อต นะครับ นี่ เม็ดอาร์คนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ โครงสร้างหลักเสา A เสา C เสา B นะครับ เราให้ตรวจสอบได้หมดนะนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับมาตรวจได้เลยนะ นะครับกระบะเม็ดอาร์คนะครับ อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ เพราะแสงอาจจะ จ้านะครับ นี่มีเม็ดอาร์คอะไรนะครับ มาด้านท้ายนะครับ นี่ น็อตเดิม นะครับโครงสร้างเดิม ท้ายเดิมหมดนะครับร่องน้ำไม่มีสนิมนะครับ แม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับคันนี้ออฟแนะนำเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ยางนะครับเป็น Bridgestone นะครับ นี่ Bridgestone ปียาง24นะครับ Bridgestone ปียาง24นะครับใช้งานได้อีกประมาณปี2ปีเลยนะครับ เลขตัวถังชัดเจนนะครับ คัสซีดำๆนะครับ ไม่มีสนิมนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทำการ เคลมหรือการล้างนะครับต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะแต่ว่าเราทำให้แบบเอี่ยมๆแน่นอนนะครับนี่ครับฝั่งนี้ สวยๆนะครับไม่มีสนิมเลยนะ นะครับ มา ไปที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นะครับ นี่ครับน็อต เดิมไม่มีขยับนะครับ น็อตสวย นะครับ แก้มซ้ายเดิม ตัวเพจอยู่ตรงนะครับสติ๊กเกอร์มก.อยู่ครบนะครับคานหน้าคานรับฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตดำไม่มีขยับน็อตหัวไม่บิ่นนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แก้มขวานะครับ น็อตฝากระโปรง ฝาแท้แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวเครื่องไม่มีไอน้ำมัน ระเหยขึ้นมาเลยนะครับไม่มีควันไหลนะครับ แบบนี้เลยที่รถเข้าการ service ตลอดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่เห็นไหม ไฟหน้ายังเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับให้ครบๆเลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับก็ลูกค้าท่านใดหา รถ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาอยู่คันนี้ออฟก็แนะนำนะ สวยๆนะครับ ไมล์89,000ก็ยังมีนะ แล้วก็คันนี้ก็ไมล์ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ130,000กว่าก็เป็น รถที่ เดิมน็อตไม่ขยับอีกคันหนึ่งที่ออฟนำเสนอนะ ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจนะครับในส่วนของ ตัวเลขไมล์แล้วก็ในส่วนของรถใช้งานที่เป็นรถยูสมาแล้วนะครับนี่ครับมันก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้นะครับรอยครูด เขาจะวงสีแดงๆเนี่ยคือวงเปิดประกันเพื่อเปิดใบเคลมนะครับเนี่ยครับ พวกนี้ นะครับ รอยครูดนะครับพวกนี้ เขาจะทำการเอารถเข้ามา PDI ตรวจสอบ แล้วก็เปิดใบเคลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออฟจะต้องทำการเคลมให้ลูกค้าก่อนเรียบร้อยเป็นเคลมป.1 นะครับเป็นเคลมป.1 ซึ่งออฟเช็คดูแล้วรถมันไม่ได้มี อะไรที่เกี่ยวกับ ปัญหากับโครงสร้างเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารถเกี่ยวกับโครงสร้างหรือน็อตขยับออฟจะไม่ค่อยนำเสนอลูกค้านะครับออฟจะเน้นโครงสร้างเดิมแต่ร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้นะครับ แบบนี้ มันเป็นร่องรอยปกตินะครับนี่นะครับ ร่องรอยตามปกติที่ อาจจะมีรอยครูดอย่างเงี้ยรอยครูดอันเนี้ยอาจจะเป็นพวกกิ่งไม้ด้วยซ้ำไปนะ ถ้ามันไม่กินถึงแลกเกอร์ขัดก็ออกนะครับ ขัดก็ออก นะ เนี่ยเขาก็จะมีวงไว้นะครับ เป็นข้อมูลทุกจุดแล้วเราก็จะทำการเคลมก่อนนะครับ นี่ นะครับ พวกนี้กระจกเดิมหมดโตโยต้าหมดนะครับ นี่คันนี้สวยๆเลยนะ อันนี้ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจนิดนึง เราให้ดูแบบเรียวๆ ยังไม่เคลมรถกลับมาสภาพไหนสภาพนั้น แต่เรามีประกันป.1 เดี๋ยวเราจัดการให้ ห้องเครื่องไม่สวยภายในยังมีฝุ่นนะครับ ตรงนี้ออฟจัดการให้ ซักฟอกเบาะ ขัดเคลือบสี ล้างห้องเครื่องพ่นน้ำยาให้เรียบร้อย รับรองวันมารับรถเงาแวบๆแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ เจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ปี 2019 นะครับ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะ 389,000 บาท รถเกรด A นะครับน็อตไม่ขยับเลย ราคานี้ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับ ราคานี้ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคานี้มีค่าโอน 2,700 บาท เท่านั้นเองสำหรับการซื้อสดนะ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าจะ มี VAT 7% รวมถึงดอกเบี้ยนะ จัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลย จะวางดาวไม่วางดาวก็ได้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวให้อยู่แล้วนะครับ ดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะครับ ออฟสามารถคำนวณค่างวดตามจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการเบื้องต้นให้ได้นะครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะติดต่อแบบซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถนะครับ แจ้งออฟได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับ แต่ออฟแนะนำนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้จริงๆ แนะนำจองล็อกรถไว้นะครับ แล้วลูกค้าเข้ามาดูได้นะครับ ถ้ามีคันอื่นที่สนใจ ก็สามารถย้ายจองได้ หรือ ถ้าลูกค้าดูแล้วไม่ประทับใจในตัวรถนะครับ ทดลองขับแล้วรู้สึกไม่ดี ลูกค้าสามารถคืนเงินจองได้นะ แต่ว่าก็จะมีระยะเวลาในการคืนเงินจองมาเพราะว่าการจองจะเข้าบริษัทเสมอจะไม่เข้าบัญชีส่วนตัวของเซลล์นะครับ อันนี้แจ้งไว้ชัดเจนนะ ยังไงแล้วแนะนำให้จองก่อนเข้ามาดูรถนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้ากำลังมาดูรถเนี่ย มีคนจองเข้าไปก่อนลูกค้าก็จะเสียสิทธิ์กับรถคันนั้นไปนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยครับ 0632290535 นะครับ add ไลน์เบอร์นี้แล้วเดี๋ยวส่ง location ส่งรูปรถวิดีโอคอลคุยกันก็ได้สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวมีรถสวยๆยังไงออฟแนะนำแล้วก็รีวิวให้อีกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ